การเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรกรรมไปสู่เมืองท่องเที่ยวทำให้จังหวัดภูเก็ตมีจำนวนกระบือน้อยลง แต่ยังมีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งพยายามยึดอาชีพเลี้ยงกระบือและใช้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการท่องเที่ยว ติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิศ ชูเสนค่ะ
กระบือเผือกตัวนี้เป็นหนึ่งในอีกหลายตัวที่เกษตรกรในพื้นที่ภูเก็ตเลี้ยงไว้เพื่อต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์ เนื่องจากเป็นกระบือพันธุ์หายาก โดยในอดีตคนภูเก็ตจำนวนมากนิยมเลี้ยงกระบือไว้ใช้ไถนา แต่ทว่าสภาพสังคมภูเก็ตที่เปลี่ยนไปเป็นเมืองท่องเที่ยวทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเกษตรกรบางรายต้องตัดสินใจขายกระบือที่มี เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ ปัจจุบันจึงมีผู้เลี้ยงกลุ่มหนึ่งจำนวนกว่า ยี่สิบ ราย รวมตัวกันขึ้นภายใต้ชื่อกลุ่มคนรักกระบือ มีเป้าหมายเพื่อต้องการอนุรักษ์การเลี้ยงกระบือ ซึ่งเป็นวิถีดั้งเดิมของคนภูเก็ตให้คงอยู่ โดยมีการจัดประกวดกระบือพันธุ์ดั้งเดิม รวมถึงการแข่งขันพัฒนาสายพันธุ์กระบือ ทำให้ขณะนี้ทั่วเกาะภูเก็ตเริ่มกลับมามีการเลี้ยงกระบือเพิ่มมากขึ้น
พื้นที่ส่วนใหญ่ของภูเก็ตที่เกษตรกรได้เลี้ยงควายอยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่นายทุนเข้ามาจัดซื้อเอาไว้และไม่ได้ทำประโยชน์ เลี้ยงไว้ เพื่ออนุรักษ์ มีหลากหลายเช่นควายดำควายเผือกแล้วก็ส่วนที่สองเลี้ยงเพื่อขายเนื้อ แล้วก็ส่วนที่สามคือผลิตออกมาเพื่อส่งลงสนามเข้าประกวด
และนอกจากเกษตรกรที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจะเลี้ยงกระบือหรือว่าควายเอาไว้เพื่อต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์รวมถึงการขายเนื้อจำนวนหนึ่งแล้วนะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างการนั่งบนหลังควายนี่แหละค่ะชมเมืองภูเก็ตค่ะควายตัวนี้ที่จีนั่งอยู่อายุสิบห้าปีค่ะเดี๋ยวกำลังจะพาไปชมทางฝั่งนู้นนะคะ การนั่งหลังกระบือชมสวนผลไม้คืออีกหนึ่งในความพยายามของคุณลุงสมปองเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือในตำบลพรุจำปาอำเภอถลางที่ไม่ต้องการขายกระบือที่เลี้ยงสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบิดาจึงนำกระบือมาฝึกฝนจัดเป็นทัวร์ให้บริการกับนักท่องเที่ยว ปัจจุบันมีชาวยุโรปให้ความสนใจเข้ามาใช้บริการอย่างไรก็ตามคุณลุงสมปองบอกว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องหันมาสนับสนุนการเลี้ยงกระบือเพื่อการท่องเที่ยวรวมถึงการเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์อย่างจริงจังเพื่อไม่ให้กระบือภูเก็ตสูญหายไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมเมือง
ว่าภูเก็ตเรานะการทำทัวร์ตัวเนี้ยนะ เออ มันดีมากเลยศักยภาพดีมากเป็นกระบอกเสียงให้ให้กับทัวร์นะ แล้วคือช่วยดูแลว่าทุกๆอย่างอ่ะ การถนนหนทางหรือการไปมาความปลอดภัยอะไรพวกเนี้ย
ถ้าเราไม่ช่วยส่งเสริมหรือว่าเอาใจใส่เขาเนี่ย เขาก็ยิ่งขายควายไป เพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยมันสูงขึ้น นะคนเจ้าของเองเนี่ยมีพื้นที่นิดหน่อยเนี่ยเขามาขอซื้อนะห้าล้านไม่ขายหกล้านเจ็ดล้านแปดล้าน พอถึงราคานั้นทนไม่ได้ต้องขาย
สำหรับปัจจุบันที่จังหวัดภูเก็ต มีเกษตรกรเลี้ยงกระบือกระจายครอบคลุมพื้นที่ทั้งสามอำเภอ คืออำเภอถลาง อำเภอเมืองและอำเภอกระทู้ รวมกว่า เก้าร้อย ตัว โดยข้อมูลจากปศุสัตว์จังหวัดยังระบุด้วยว่า มีการเลี้ยงกระบือกระจายอยู่บนเกาะแก่งต่างๆของภูเก็ต เช่นเกาะราชา รวมถึงตามแนวชายหาดไม้ขาว แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของภูเก็ตก็ยังสามารถพบเห็นฝูงกระบือจำนวนมาก ที่มักจะออกมาเดินเล่นตามแนวชายหาดในยามเย็น เพลินพิศ ชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน